ดูผิวเผินก็อาจจะบอกว่าพูดจาคึกคะนองไปตามอารมณ์ และก็หลังจากที่มีข่าวปรากฏออกไปจากคลิปนี้เขาก็ไปสัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ อังกฤษฉบับหนึ่งว่าเขาไม่ได้หมายความอย่างนั้นจริงหรอกเขาพูดจาไปตามอารมณ์ แต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าหลังจากนั้นเขาไปให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์อีกฉบับหนึ่ง คือ Evening Standard ของอังกฤษเหมือนกัน ถูกถามว่าในที่สุดวันที่เผา Central World เนี่ย เขาอยู่ด้วยไหม ฝรั่งคนนี้ตอบว่าไม่ได้อยู่ครับ ก็ถูกถามต่อถ้าเช่นนั้นไปอยู่ที่ไหน เขาตอบว่าอยู่ที่ช่องสามครับ อยู่ที่ช่องสามและเห็นการเผาช่องสามอย่างเป็นระบบมีการเตรียมการมีการจัดการ เสร็จแล้วเขาก็บอกครับว่า วันนี้เหตุการณ์ผ่านไปเนี่ย อีกประมาณเดือนสองเดือนก็จะต้องมีการกลับมาชุมนุมใหม่หรือมีการลงใต้ดิน ผมไม่คิดว่าฝรั่งคนนี้พูดจาตามอารมณ์ครับ เพราะทำไมพูดจาสอดคล้อง กับแกนนำหรือแนวร่วมบางส่วนแม้กระทั่งอดีตนายกรัฐมนตรี สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นตัวบ่งบอกไงครับว่า ทั้งหมดที่ท่านมากล่าวหาว่า เราเสกสรรปั้นแต่งเรื่องการก่อการร้ายกระบวนการต่างๆไม่เป็นความจริงเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอในวันนี้เนี่ย น่าจะชัดเจนนะครับ แผนที่เอาประชาชนจำนวนมากที่เป็นผู้บริสุทธิ์มาชุมนุมมาเป็นเครื่องมือเนี่ยครับ ต้องการที่จะให้ชาวโลกเห็นว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นรัฐที่ล้มเหลว ประชาชนลุกฮือขึ้นมาจุดไฟเผาทั้งในกรุงเทพและในต่างจังหวัดนี่ผมยังไม่ได้เอาคลิปหรือข้อความที่มีการพูดถึงเรื่องศาลากลางซึ่งแกนนำบางคนได้พูดบนเวทีก่อนยุติการชุมนุมด้วย เราจับกุมนะครับไม่ใช่ไม่จับกุม ตอนนี้จับไปแล้วสองหมายจับแล้วอีกสิบสองและก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการอีกหลายสิบคนครับ ผมก็กราบเรียนว่านี่คือข้อเท็จจริงที่เป็นความยากลำบากที่สุดในการตัดสินใจในแต่ละช่วงว่าจะดำเนินการบริหารสถานการณ์อย่างไร ท่านประธานที่เคารพครับ เหตุการณ์สุดท้ายที่จำเป็นต้องพูดถึงคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดปทุมครับ วัดปทุมวนารามนั้นเนี่ย มีผู้เสนอให้เป็นเขตอภัยทาน แล้วก็มีการประสานงานมาที่รัฐบาลด้วย แกนนำผู้ชุมนุมด้วย องค์กรเอกชนด้วย มีสมาชิกท่านหนึ่งไปหยิบยก รายงานข่าวในหนังสือพิมพ์นะครับว่าผมไปมีความขัดแย้ง กับกาชาดหรือองค์กรอื่นๆที่จริงรายงานนั้นเนี่ยคลาดเคลื่อน แล้วก็ทันทีที่มีข่าวออกไป ตั้งแต่ลงในเว็บไซต์เนี่ยผมก็รีบประสานงานกับทางกาชาด ก็ทำความเข้าใจกันครับ รัฐบาลก็ทราบดีครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่ง สำหรับเด็ก ผู้หญิง คนชรา ซึ่งต้องการที่จะเข้าไป พักพิงเพื่อเป็นที่ปลอดภัย แล้วก็ได้มีการกำชับในสอชโดยตลอด ว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมีความละเอียดอ่อนเป็นพิเศษ นั่นคือเหตุผลครับว่าที่ผมย้ำ ว่าทำไมเมื่อการชุมนุมยุติลงและมีการมอบตัวอยู่ในช่วงที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเดินทางกลับบ้านได้เนี่ยเราพยายามที่จะไม่ให้เจ้าหน้าที่มีการเคลื่อนไหว จาก ทิศที่มาจากสนามกีฬาหรือปทุมวันเนี่ยเข้ามาสู่ พื้นที่ตรงนั้น แต่ในที่สุดที่จำเป็นต้องเข้ามาเนี่ยเพราะต้องเข้ามาคุ้มครองหน่วยดับเพลิงที่เกิดขึ้นที่ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นที่สยามสแควร์ และก็เข้ามาที่พูดถึงรางรถ บี ที เอส นั่นแหละครับ มาถึงประมาณบริเวณแยกเฉลิมเผ่าครับ ถามว่ามีการยิงมีการต่อสู้ไหมมีครับ เพราะเราก็สอบถามหน่วยปฏิบัติกันว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้รับคำยืนยันครับว่าในช่วงระยะเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยครับ มีการปะทะกันกับ ผู้ กองกำลังที่ติดอาวุธที่อยู่พื้นล่างครับ นี่แหละครับวิถีกระสุนที่ยิงกันไปกันมาที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นห้วงเวลาเดียวกับที่เพื่อนสมาชิกได้แสดงคลิปที่อยู่ในวัดแล้วก็มีผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกว่าเกิดการต่อสู้กันระหว่างกาดเสื้อแดงกับทางเจ้าหน้าที่ทหาร จริงๆแล้วเราจะเห็นนะครับว่ามีการแสดงให้เห็นจำลองเหตุการณ์ในวันนั้นเพราะว่าจะมีรถที่จอดขวางอยู่ไปจนถึงไปตรวจสอบรอยกระสุนจากการยิง ที่เกิดขึ้นได้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวเกิดขึ้น เกี่ยวกับ บุคคลที่เสียชีวิตที่วัดปทุม ผมก็ไปสอบถามพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุครับ หลายเรื่องที่ฟังมาก็ตรงกับที่เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านพูด หลายเรื่องก็ไม่ตรง เช่น ที่มีการอ้างว่ามีบุคคลหนึ่งบอกว่ามีการขว้างแก๊สน้ำตาเข้าไปหลังวัดเพื่อให้คนออกมาหน้าวัดไม่มีครับ แต่ยอมรับว่ามีผู้สูญเสียชีวิต ที่น่าจะเกิดขึ้นหน้าวัดและในบริเวณเต็นท์พยาบาลจริง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นและต้องมีการสอบสวน ผมกราบเรียนครับว่า ในวันนี้ความเชื่อ ของแต่ละคนก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ว่า ผมขอให้ความเป็นธรรมกับสอชว่า มีเหตุผลอะไรครับ ที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องไปดำเนินการกับคนที่อยู่ในวัด ในเมื่อการชุมนุมก็ยุติลงแล้ว ภารกิจที่เขาเข้าไปในบริเวณแถวแยกเฉลิมเผ่านั้นก็เพื่อไปคุ้มครองการดับเพลิงที่สยามสแควร์เท่านั้นที่เซ็นทรัลเวิลด์นั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ และใครที่ยังข้องใจเรื่องว่าการเผาเซ็นทรัลเวิลด์เกิดอย่างไรเนี่ยรปภ.เซ็นทรัลเขาให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์โพสต์ทูเดย์เมื่อสองวันก่อนชัดเจนบรรยายละเอียดเลยครับ ทำอะไรกันอย่างไรบ้างมีอาวุธอย่างไร ดับแล้วเผาอีก และเขาต้องมีหน้าที่ในการต่อสู้คุ้มครองพนักงานของ เซ็นทรัลที่ติดอยู่ในบริเวณในพื้นที่อย่างไร ท่านประธานครับ มีการพูดกันมากเรื่อง ทหารอยู่บนรางรถไฟฟ้าหรือไม่ท่านรองนายกก็ชี้แจงเรื่องรูปเรื่องเวลา แต่ประเด็นที่ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่า เรามีผลของการชันสูตรพลิกศพ ของ หกศพ ที่พบที่ วัดปทุมวนารามนะครับ ดาวสีน้ำเงินเนี่ย จะเป็น จุดที่กระสุนเข้า สีเหลืองคือจุดที่ออกครับ ท่านดูทั้งหกกรณีนะครับ ในทุกกรณีเนี่ยครับไล่ไปได้เลยครับ ท่านจะพบความเป็นจริงอย่างหนึ่งครับว่า แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นการยิงจากที่สูงครับ วิถีกระสุนที่เกิดขึ้นเนี่ย จะเป็น